อืม
มาแต่
อร่อย
มาดาก็เจียวไหมคะ
ฮะ
สักด้วยไหม
เอาสิมาไว้มาป้ายไม่ได้กินข้าว
เอา
เป็นประจำปีเลยทุกคนก็เลยตรวจสอบ
ครบกระสอบ
มีมีคอมเมนต์มาแบบโอ้โหใจ
อืม
เป็นได้ละมื่นมื่น เก่าเรื่องมื่นอ่ะ เนี่ยว่าเป็นผีวัดไปมาอ่ะ
ป้าเปิดเปิดนั่นดูป้ากินไหมน่ะเปิดดูฝาหม้อน่ะ
ค่ะ เงินเป็นไปกะ กินกินกินนี่แหละกินนี่แหละ
กินนี่ใช่ไหม
พี่น้อง ไปกับไปไม่ไปกับอย่างก็เฮาเรา
ข้าวเหนียวก็มีนึ่งร้อน
โอ้สุดไม้
ไอแอนไปและบอก
ไปแล้ว
เราจะได้แพ็คหมึก
วายุซุปลูกไม้วันแอนเด้อ
วันนี้หมึกมันจะมาถึง
แม่ซุปลูกไม้ไปเถอะ มันบอกมันไม่กิน
โอ้
<laughs>
หนีจากดงหน่อไม้มาบ่ย่ายังมาให้เจอหน่อไม้อีกบ่ เดี๋ยวแม่ซุปลูกไม้เถอะ
อันนี้ผักอะไรไม่รู้ใครเอามา
แค่ก็ติ้วบอกพักติ้วเลย
เอออันนี้พี่น้องเอามาฟ้าพี่น้องมันสอบมาฟ้า
เหรอ อืม
มันพักติ้วกินอยู่พักติ้ว
อืม
พักติ้วบอก
กินอะไรนะมาเส้นนั่นเดียวก็พักอันนี้ละ
แม่นบอกไม่ได้พักมันมันนะนี่แม่นบอก แม่นบอก
พักซิ่วก็มี
พักติ้วก็มีบอก
ให้เด็กเขาค่ายน้อยหน่อย
พักมันมันเลยแม่แม่ไปบอกเนี่ยพักติ้วเนี่ยกินไม่เป็นเอาเลยต้องนึ่งบ่เลยนะ
ย่าผักที่เราซื้อมากับเสือข้างในตู้เย็นนั่นนั่นนั่นน่ะ
ไอ้ต้องนึ่ง โอ้ยโหแต่มันมีประโยชน์
นี่ นี่ผักอันนี้
เดี๋ยวมาจิ้มก่อน
แล้วผักนั้นนะป้ากินเป็นไหมเนี่ย ข้างหม้อข้าวอ่ะ
เป็นผักกระ
ก็จองพักค่าย
ผักค่ายบ้านเฮา
ไม่ค่อยกินแล้ว
ค่ายถ้าไม่ค่อยกินน้ำแซ่บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมนูโปรดของป้านะคะ
กินกับเหรอ
อันเดี๋ยวผักลงหน่อไม้
ซุปใหม่ ซุปใหม่
แต่เราก็เจียวจะบอกคะ
ฮะ
กินตุกข้าว
ไม่เอาค่ะ
ไปไปเอาถือติดข้าวตาม
ยังยัง
ไปนั่งนอกกับป้าไปที่มีที่นั่งอยู่
ว่าไม่บอก
เออนั่นล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปนู่นก็ได้
ฮะ
ไปข้าว
ไม่มีไม่มีข้าวเหนียว
มีตุกข้าวเย็นน่ะนะซองติ๊บนะ
มีแต่ข้าวใหญ่
เอานี้ไปก็ได้ให้กินกับแอน
เดี๋ยวถือ
ทำงานไปด้วยวันนี้ต้องแพ็คปลาหมึกวันเนี้ยมันน่าจะมาถ้ามาไม่บอกค่อยเด้อเพราะว่าชุดเล็กมันมาแล้วเหลือชุดใหญ่
มา ไม่กินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วไม่ได้แม่ซุปลูกไม้ได้มันบอก
ทั้งหมดไงก็เอามา เราใส่ผ้าไป
ม่วนบ่ เออ
ใส่ผ้าไปผ้าไปสะกด
ไม่มีกินข้าวก่อนบ่
เย้
ถ้าน้ำมันกินข้าวก่อนกินก๋วยเตี๋ยวนี่น่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเขาบอกก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวไปท้องกินข้าวเลยกินยาแล้ว
ได้ให้น้ำมนต์กินก๋วยเตี๋ยว
น้ำมันจะมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อืมโอ้ย
อร่อยไหมคะลูก
ไปเลยนะคะ
ไม่เหมือนก็เบิ้ลได้นะคะ
ไปแล้วป้าไปแล้ว
เบิ้ลได้เลยวันนี้เต็มที่
โอเคได้จำได้
ยังเยอะ อ่าเอามาโต๊ะนี้มั่งเป็นไงมั่งคุณยายอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยแซ่บใช่ไหมโอ้
สิได้กินข้าวอิ่มมาก
โอ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งกินข้าวมา
เองแซ่บกินที่วัดกินสมิงเดียว
เหรอ เหรอโอ
วัด้
ย
วันพระ
เหรอเอ้ย
วันพระค่ะเขาลงวัด
อืม
มากินรอบที่ รำเสร็จแล้วมากินรอบที่สองเนาะ
อืมนะ
เขาบอกรำเสร็จแล้วมากินรอบที่สองเด้อ
กินได้ทำเองแบบนี้ไม่ว่าทำเลย
เขาบอกรำเสร็จแล้วมากินอีกเด้อ
ได้เลยกินเลย แต่
คงไม่ไหวแล้ว เอฟ ซี พอ ไม่ไหวแล้ว
ไอไอไอเส้นเส้นยังอยู่ไหม
เส้นยังอยู่นี่เส้น เส้นคอยบอก
ไม่เส้นยังอยู่นั่นนะ
อ๋อไม่เป็นไร
เทรวมกัน
เอา
เราเราเคยเป็นแม่ค้ามาก่อน เป็นก๋วยเตี๋ยวจิ๊บจิ๊บ
จิบจิบ
ของหนูนี่ก็จะไม่เหมือน
เนี่ย
นี่หนูก็จะต้องห่อ
ย่า พี่นิดอ่ะ ป้ามีถุงไอ้นั่นมันจะลูกใหญ่ไหม
อะไรนะ
ป้าเบาเขาได้แล้ว
ใครไปมีอย่าง
อืมนี่นะ
เอาถุงมาใส่หน่อย
โอ้ จ้า
เอาเสื้อถุงเอาเสื้อถ้วยเราจะต้องเทเลย
ย่า ถุงที่มันลูกยาวอะที่หนูบอกอะ
เอาถ้วยเทเลย
เขาเรียกว่าปิงจู อ๋อนึกว่าจะไปที่อื่นแล้ว
เนี่ยนะ
แม่ซ้ายในถุงเนี่ยถุงแซ่บ
ไปแวะ
แล้วก็เขาเอ็ดเฮอเจ้าเสื้อถุงเฮอเจ้าตั้งห้า
จะไปตอนนี้บอกลูก
อืมนะคะ
ไปตอนนี้บอก
อ๋อนี่นะ
ไปตอนนี้เดี๋ยวแม่
โอ้
ฮะ
มันไปกินที่บ้าน
เออไม่เป็นไรไปกิน เดี๋ยวแม่จะ ให้ไปเอาเลย
เขาไม่ได้เอา
เ
ไปกินหน้า
นี่นะสิ
ออเอฟแม่
น้ำน้ำหยิบกินได้เลยนะนะน้ำอืมเนี่ย
ขยะที่พูดบอก
ค่ะถังเนี่ยในถัง
เล็กแม่
เอาเสือกินแล้วก็นั่งย่อยไปก่อนนะ
เมื่อหน้ายาง
นี่นะ
ได้อยู่ใครก็มาด้วยนะวันนี้เนี่ยค่ะ
น้ำน้ำก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ
ผู้หลักผู้ใหญ่ชาวบ้าน
เสียดายเด้เสียดายไปกินน้ำข้าวอิ่มมาเด้ว่ะ
เนี่ยค่ะ คุณแม่คุณยายก็ไปเจอกันที่วัดนะ
อืม
เออนึกว่าสินึกว่าสิเพนจะกินนะนะ
คุณยายบอกว่าไม่เป็นไรเรือก็ห่อเลย
อืม
เดี๋ยวยังได้ก็จะเอามือเพี้ยนดอก
ยายบอกว่ากินไม่หมดก็ไม่เป็นไรห่อกลับบ้านเลย
ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวลาว
ห่อได้เด้อแม่ห่อห่อไป
เอาอีกไหม
ได้ไหมเอาได้อีกไปฝาก
เออได้เป็น
เดี๋ยวห่อเมื่อฟ้ากับไปแล้วกันห่อ
เออ
ป้อน
กันเลย
จ้า
ป้อนแล้วค่ะป้อนแล้วค่ะ
เออฟอนเสร็จแล้วมาเนาะ เออเพราะว่า
ขอบคุณแม่
เสื้อถุงเสื้อถุง
เพราะว่าวันนี้แม่สาครเลี้ยงเต็มที่เลย
ผู้ใหญ่ใจดี
อยากให้นางรำยูทูบกินกันแบบ
โอ้ บอกขึ้นฮอดเนี่ยคู่บ่
แม่อะไรนะย่าแม่สาครเนาะ
ผู้บ่า
นี่นางรำฮะนางรำท่านนี้ก็เคยถูกรางวัลที่
ผู้บ่าเพิ่นฮู้จักอยู่ได้ ไปเพิ่นว่าผู้บ่าเพิ่นว่าน่ะ
ที่ สามมาแล้วนะ
ขอบคุณ
รัก
ฮะเนี่ย
คุณแม่สาครผู้ใหญ่ใจดี
คู่บานุบ่ได้เว้าให้ฟัง เอาเพิ่นบ่ฮู้จักไป
เออ
เรามาอยู่ที่นี่มีแต่สิ่งดีๆนะ
มอบสิ่งดีๆให้กับ
มีแต่สิ่งดีๆ
ฉันไม่ได้ลดเมื่อย่า
เห็นก็น่ารักมาก
กันทุกคน
พ่อไป
เลยนะก็เลยให้กำลังใจลุงป้า
และอัน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
และป้าที่บ้าน
คุณยายคุณยายอวยพรอวยพรให้ลุง
ฮะ
ขอให้
ป้าหน่อย ยายอวยพรให้ลุงป้าหน่อย
เออเออป้าแต่มีความสุขความเจริญให้อยู่ดีไม่แห้งเจ็บไข้วันไอหายพญาโลค่าคิด
จ้ะ
สิ่งใดขอให้สมความ
มุ่งมั่นปรารถนา
สมความสม
ทุกอย่าง
ทำ เอฟ ซี
ทุกคนก็ขอให้
ทั้งเอฟซีทั้งอย่างน้ำกันร่มเมิดเธออยู่ดีไม่แห้งเด้อ
อ่า
ทำมาค้าขายก็ให้มันร่ำรวย
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอให้เงินไหลน่องท่องไหลมาร่มเฮาเอฟซีหลายๆ
ค่ะ
อ่า
อ่าค่ะ นะคะ เราเห็นชาวบ้านพูดแบบนี้แล้วเราก็ชื่นใจมากเลยนะ เอฟ ซี เนาะ
อืม
นะคะจ้ะ
ขอ ขอก็ให้ลุงให้สู้ๆเด้อลุงเด้อ
อืม
ให้สู้
ฝากถึงลุง
ขอ
สู้ๆเด้อ
ด้วยนะฮะ
ให้ลุงพลประกันได้
ค่ะ
อืม
พร้อม
เราพวกเราเองก็รอลุงกลับมาเช่นกันฮะ เอฟ ซี
อืม
ขอให้ลุงพลประกันได้
เอาดูนะ
มาสู้ต่อไป
เก็บภาพนะคะ เก็บภาพ
จะเห็นโทรศัพท์คอยอยู่ค่อยปะวันนี้
ไหนอ่ะ
ย่า
นี่ อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เดี๋ยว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 ลำเสร็จแล้ว
แบบกำลังเจอกำลังเจอ
ได้ได้ได้เดี๋ยวลำเสร็จจะมาทำให้
และและจะเอาเสื้อโท
ห้าคุยได้ห้าคุยได้
ได้ได้ได้ ได้ได้
เอาสิมือทัดเพจที่บอก
เดี๋ยวรีบไปลำเดี๋ยวเขาจะฐานเพลไงเดี๋ยวต้องรีบไปลำ
นั่นไงเอสเอสตอนนี้ก็ได้ เอสตอนนี้ก็ได้เอสมือรำ
เดี๋ยวจะทำก่อนแล้วก็
มันละมีท่าที่
เขาจะไปส่งแล้วเนี่ย
บ่บ่ละบ่บ่บ่ บ่มันบอกเราบอกเนี่ยคู่ก็ได้ บอกว่าบ่เพิ่งสั่นแล้วก็กลับตะกอนมันก็เพิ่นก็ก้อนเที่ยงอยู่แล้ว
เออ
อันนับก็สิบหนึ่ง
อืม
คิดว่าจะเป็นเช่นนั้น
นับก็สิบนาฬิกาห้าองค์ได้ห้าองค์ได้
ห้าองค์ แม่แม่
แปลงห้าอันนั้น
ผู้ใหญ่ เบาน้อย
ช่วงไปเพิ่นจะหอดจะหอดเนี่ยคู่
แต่ก็คนเรียก แม่แม่ผู้ใหญ่เรา
ไปทำตอนนี้ไหม
โอ้เหรอคะ
ทำตอนนี้ไหม
ปลาร้าตัวน้อยปลาร้า
ลำเสร็จใช่ไหม
ค่ะ
เออเออ
เดี๋ยวโทรไปบอกก็ได้
เจ๊
เออเออ
มาโทรบอกเพื่อนเอาโทรบอก
เดี๋ยวก็ได้ไปเอง
จ้ะ
ถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวเด้อ
ขับรถนะ เรามีสามรถพอ ผู้ใหญ่จะได้ ช่วยมา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ